อะไรนะลูก ใส่แมสหน่อยใส่แมสหน่อยครับภาคินใส่แมสค่ะ ภาคินขึ้นมาเหยียบดิลูก
ยังเห็นอยู่เลย
ฮะ
อันนี้ไม่ได้เอานี่ไงเพราะเอานี่
อ่ะมาเหยียบดิไป มาขึ้นมาเหยียบดิลูกอ่ะ ขึ้นเหยียบได้ดิ ขึ้นได้
เหมือนภาพจริง
หืม
อุ้ยอะไรอยู่ข้างหลังอะ
ไหนคะ อยู่ตรงไหนครับลูก
ตรงนี้บนหัว
อ๋อเป็นช้างนะครับลูก
ไม่ใช่มันมีอีกตัวหนึ่ง
เหรอตรงไหน อ่ะ เอาภาคินยืนตรงนี้แบบนี้เลย
ตรงนี้ไง
อ๋อ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนดิมามีให้ดู โอเค ใส่แมสด้วยลูกใส่แมสก่อนใส่แมสใส่แมสมามีบอกให้ใส่แมสไป เอาเดินไปลูก เอาเดินไป
มันมีตาลาย
ฮะเดินไปดิเดินไป เราอยู่ที่ไหนกันครับ เอาพาไปดีป่ะพาไปไปหมามีพาไปเร็ว
หนูไม่อยากพา
ฮะ ว่าไงครับลูก
หนูไม่อยาก
เอาหมามีพาไปเดินไปข้างหน้าดิ แล้วตรงนี้เดินลงมาครับ เดินลงมาครับ
ตรงนี้มันมี
ครับไม่เดินตรงนี้เดินตรงนี้ก่อนครับลูก โอเค นี่วันเสาร์นะคะคนก็จะเยอะหน่อยนะคะ อันนี้คือวัดคลองกลางวัฒนานะคะ ใช่ค่ะเขาเรียกว่าวัดคลองกลางวัฒนานะคะสวยไหม
กระจก
ฮะ อะไรนะคะ อ่ะ ที่นี่เขาก็จะไหว้เป็นคล้ายๆ เหมือนลูกแก้วอะแทน จะแทน ปกติเราไปวัดก็จะใช้ดอกไม้ธูปเทียนนะคะที่นี่เขาจะเป็นลูกแก้วแทนนะคะที่เอามาไหว้ ใช่ไหมครับลูก สวยไหมครับ ฮะว่าไงคะ
มีไฟตรงนั้น
ตรงไหนครับ
ตรงนู้น
โอเค
นางฟ้า
เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์คนก็จะเยอะหน่อย วันเสาร์คนเยอะไหมครับลูกเยอะใช่ไหมคะโอเคจ้ะ
หนูไม่อยากทำ ตรงนี้มันร้อนนะ
ฮะ
ไปดูไหม
ก็เหมือนน้ำเลยว่ะที่แรกหมามีเข้าใจว่าเฮ้ยภาคินระวังน้ำนะ หมามีกำลังจะบอกภาคินอย่านะอย่าเหยียบน้ำที่จริงไม่ใช่นะ ระวังลื่น
ไม่ใช่น้ำ
มันเหมือนน้ำจริงไงภาคินระวังก่อนแล้วโอเคภาคินเดิน
มันไม่ใช่น้ำ
โอเคภาคินเดินนำไปก่อนลูก โอเค เดินนำไปครับ
มันเหมือนน้ำ
โอเคค่ะ
มันไม่ต้องจับพื้นมันแข็ง
ฮะโอเค
มันแข็งน้ำ
ไม่ใช่น้ำแต่พื้นจะเหมือนน้ำใช่ไหมครับลูก อันนี้เรากำลังเดินอ้อมใช่ไหม อ๋อ
เดินอ้อมจะเจอกับที่เดิม
อ๋อโอเค
เจอที่เดิม หรือว่าที่เรา เนี่ยวันนี้เราจะเดินไปไหน
อ๋อเดินได้อ๋อเดินเดินสามรอบลูกเดินให้ครบสามรอบไป เดินไม่ดีลูกมา
อาเจนเดินได้ครบ3 รอบ
โอเคเดินให้ครบสามรอบไป เดินครับ ครับกี่รอบแล้วครับลูก โอเคอย่าจับลูกมัน เอ้ยมีน้ำใช่ไหม เออ
ทำไมเราต้องเดิน3 รอบ
อ๋อกี่รอบแล้วครับ โอเคหนึ่งรอบแล้วใช่ไหมครับ ได้ครับ
ต้องเดิน3 รอบ
อ๋อจะได้เฮงเฮงรวยรวยๆไงครับลูก แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ใช่ไหมครับแล้วก็ โอเคกี่รอบแล้วครับ
1 รอบ
ครับ
ถ้าเราเดินครบรอบนี้แล้วเราจะไปไหนต่อ
อ่าเดี๋ยวก็เดินไปดูข้างนอกอุ้ยระวังน้ำนะครับโอ้โหน้ำแฉะหมดเลย
ยังไง
โอเคอีกรอบหนึงครับลูกอีกรอบหนึงครับ
มันไม่ใช่นะ
โอเคไม่ใช่นะโอเคโอเคโอเค
แต่ถ้าเราไปเหยียบกระจกมัน
ได้ค่ะใช่ค่ะ
ครบหรือยังหมดนี้
อีกรอบหนึ่งครับรอบนี้ครบแล้วครับ
ตอนนี้ครับ
ครับ
เดินสี่รอบ
สามรอบครับลูก
สามรอบ
ครับผม โอเค
ถ้าอยากเดินอีกก็เดินได้อะ
ฮะ
ถ้าอยากเดินอีกก็เดินได้
โอเคสาธุก่อนลูก
มีครับวิธีสาธุคือทำแบบนี้
ฮะทำยังไงครับ
ทำอย่างนี้
โอเค กินกลับลงกลับ
นะ
ฮะ อะไรนะอ๋อไม่เป็นไรครับลูก
แบบนี้
อืม
นี้ไม่
ค่ะเอาไปกินไหว้เลยลูกอ่ะ โอเคค่ะ